อยากตำทะเลกับก๋วยเตี๋ยว
เจ็บท้องบ่เอา
เอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวก็พอแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว อยากก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องรอซะก่อน
มา
ก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่
กินข้าวก๋วยเตี๋ยว
ซดฮ้อนๆ คือสิแซ่บ อ๋อ จะมาได้ลูกยาง สวัสดีสามคนดู เอ้า เฮ็ดหยังอะ เฮ็ดหยังนี่ฮะ สามตัว 100 ครับ อยู่นี่สามตัว 100 สามตัว 100 ตัวนี้จักบาทนี่ 35 บาทบ่
หนึ่ง
สามตัว 100 จักอยู่บ่ สามตัว 100
สามตัว 100 สามตัว 100 จ้ะ
มึงกวน
สามตัว 100
แม่น สวัสดีครับ สวัสดี พาหลานๆ เฮ็ดหยังน้องแฮม พาหลานๆ นอนครับ ฝนริน สวัสดีครับ สวัสดี ฝนริน ฝนรินตั้งแต่เมื่อวาน ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืนครับ ไปหยังมาเนี่ย <laughs> ต้องไปฉีดวัคซีนมาใหม่ครับ มา นี่เร็วๆ นี่คือยังมานอนนี่เร็ว กล้องก็สิแบบสั่นๆ จักหน่อยเด้อครับ เพราะว่าขากล้องเราบ่มี เราจับเอา ฝนตกอุดรธานีเด้อ เอา ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเอามันมา ไปเอามันมา
เอาจ้า
จืนจืนเอาไหม เอาไหม
จืน คุณเป็นไข้อยู่นะ
อุดร อันนี้ก็ติดเขตอุดรครับ ติดสามหมอ เลยฝนมาทางโคราชแน่น้องแฮม โอ้ ไปเลยครับ ไปเลย ไปทางโคราชเลย มันจืนครับ อยู่ยาก นางเอกเขาฉีดวัคซีนมา วิลล่าแก้มไปโดนอะไรลูกว่าซั่น พากันเก็บขยะอยู่ครับ มื้อนั้นเก็บขยะอยู่หน้านั่นนี่ครับ เพิ่นตีลังกาลงไป เพิ่นนั่นมันเป็นพัก แล้วเพิ่นไปสะดุดอิหยังก็บ่รู้ครับ ปากเป็นแผล เป็นช้ำๆ อยู่นี่ แล้วก็หัวโนครับ เด็กน้อยมึน มื้อละสองสามรอบพุ้นล่ะ
บ่แม่นนะ น้องบ่ได้สะดุด น้องน่ะย่างไปแล้วน้องน่ะแล่นตก แล้วตกก็เลยแบบ บัดทีนี้แล่นตกไปแล้วมันเลย แล้วหัวน้องก็เลยถืกปูน แปะ
แหม อย่าไปจับมัน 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 ปล่อยมัน อย่าไปเฮ็ดให้มันไห้เลย
เว้ย เป็นไก่
ยังงอแงอยู่
หยัง หยัง
ไปย้อมผมสีดำคืนซะแฮม บ่คือเจ้าว่าซั่นครับ เดี๋ยวปล่อยมันยาวจักหน่อย เดี๋ยวผมก็สิตัดออกครับ
ถ่ายรูป ไม่น่าถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป แชะ แชะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปกันเร็ว มาถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูปแชะ
ถ่ายไปหยัง
ถ่ายรูปแชะ ถ่ายต่อ
สวัสดีจ้าน้องแฮมและหลานๆ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคน
แชะ
วินโดว์กลับบ้านกอกมื้อใดเขาเจ้าถาม
ไม่มีกำหนดค่ะ
ไม่มีกำหนด โควิดครับ
แชะ
ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกแล้ว ต้องอยู่บ้านครับ เซฟโฮม
พาหนูไปส่งงานเด้อ ครูบอกว่าครูจะตัดเขตเทอมหนึ่งแล้ว มื้ออื่น
เฮ็ดแล้วเลยติ
เฮ็ดนำทางเอา ใกล้แล้วเลยล่ะ แชะ
FC จากแคนาดา แชะ สวัสดีครับผม
โอ้ย แชะ มึงนะพุ้นน่ะ นั่นน่ะ
นี่ ต้องเอาอันนี้แม่ เอาอันนี้ขึ้นอีกจักหน่อย อย่าเอาต่ำได้ แล้วก็เอาตีคอกขึ้นคือเก่านั่น
แชะ เออ
ไม้ไผ่
แชะ แชะ เอาไหม ไหม
โอ้ย เล่นหลายดอก
แม่ถ่ายรูป
เอาไว้ เอาไว้
มันกรอบ
เอามันเบี้ยว หนึ่ง สอง สาม
สรุปโด วินโดว์ สรุปใครเป็นพ่อแฮมหรือพ่อใหม่ อันใดครับ ผู้ใดเป็นพ่อก็
อีหยังมือเป็นพ่อ
ผู้ใด ใครคือพ่อ
ใครคือพ่อ
FC น้องแฮมวิลล่าวินโดว์ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน มา มา มาเจิญ เจิญ เจิญ เจิญ
มา มา
นี่
ยิง
เอ้า โทษทีครับ พอดีมือไปโดนอันนี้
ถ่ายรูปเจ้าของ
ถ่ายรูปเจ้าของอีหยัง
จังสิเอามาใหม่
เขาฉีดแต่ไส ฉีดแต่ดากบ่ ฉีดแต่ไสวัคซีนน่ะ
กินนมมาจ้ะ กินนม
มันทันกินนมเลยน่ะ มันกินแต่น้ำ
อ่างมาเลย
ว้าว วินน่าสวยมากเลย
ฮะ
วินน่าถ่ายรูปสวย
ฝากให้กำลังใจใหม่นะ ใหม่กำลัง อันนี้ครับ กำลังไข้แล้วล่ะ ทำอะไรกัน นั่งครับ นั่งเฝ้ารีสอร์ทกับหลานๆ ฝนตกครับ เฮ็ดหยังบ่ได้ ใครมา คุณย่ามา
ย่ามาเลย
สวัสดีครับ เมดอินมาเลเซีย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โจ้
ฮะ
ก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
หิวแล้วบ่
หิวแล้ว
หิวแล้ว
ซื้อไส แฮงแซ่บ ซื้อที่บ้านน่ะบ่ เชฟบ้านหน้ามาก ดูทุกคลิป FC จากเยอรมันจ้า หน้ายัง น่ารัก โอ้ น่ารักมาก อ่านหนึ่งเนี่ย เอ้า ยังไปชุดเก่า คือมาชุดเก่าอยู่
ขายปลาแดกกันสิเนาะ เอาฟักเลยนะ
อันนี้ ผู้ใดฟักให้เนี่ย
กินแล้วบ่เขา
นั่งอยากกินก๋วยเตี๋ยว
กำลังว่าจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ขอเงินหน่อย เพื่อจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ทางนี้อิหยังนี่ ขนม กินขนม
กินแต่ขนม แข้วก็บ่แปรง อื้อ แข้วเหลืองอื้อ
โอ้ย ยิงแข้วดู ยังเบิ่งยิ้ม เบิ่งยิ้มเด้อ ยิ้มแบบ เห็น บ่เห็นตาบ่มีเลยเนี่ย ใส่แข้ว เบิ่งแข้วดู แข้วงามอยู่ เบิ่ง แข้ว
ตู้เย็นมึงก็บ่เบิ่ง กูก็ไปสาน้ำเด้อบัดนี้
ตู้เย็นนี่
นั่นแหละห้องนั้นท่วมเข้าไปพุ่น
ท่วมจังได๋
น้ำท่วม
ท่วมอีหยัง
ก็ฝนตกกัน บัดนี้น้ำมันไหลลงไปนำทรายเห็นบ่
นี่แม่นนี่ไหลแล้ว มันก็ท่วมก็บัดนี้ เอ้า กูก็ไปสาแล้วบัดนี้ กินเนี่ย
เฮากิน
บินดูจอคือใครว่าซั่น
เอามากินนี่
อาจอก็คือตามน้อยๆ ครับ ฝนตก ฝนตกอุดรธานีเด้อไอ้แฮมเบาๆมันก็คืออ้ายมันนั่นล่ะ
เอามึงก็โลกกลางเลยก็กำนั่น
ไปซะไม่จะบ่ได้เกี่ยว
เออ สองกำพุ่น
นี่หยัง อันนี้ฟังมันประมาณ
ถ่ายคลิปกินก๋วยเตี๋ยวกับวินโดว์ให้ดูแหน่ได้ครับนี่กำลังไปซื้อครับ ของเงินน้ำยาไหม
เนี่ยขอเงินใน100อ่ะปัวไปเลย
มันเลิก
เอามาเลย
มาขายมัน
ทีนี้ปลาถูก
ฮะ
เอา
แม่บ่กินบ่ ฮะ
เอาไว้ยังกิน
เอามานี่ยังกินก็เอามากินนี่แหละ
ลองดูว่ามันได้หลายอยู่
ดูเมืองยาวดูดู
ประหยัด กินน้ำกันเอา
เดี๋ยวถือไปยังก็คางนี่ ถือไปยังคางใช่ก็กินโอ้ป่านมึงดู
อัดไปซะก่อน อยู่ในมือกันย่างอยู่หุ่น
พอแล้วพอแล้วกินซะนั่นละ กินยังหลายเสียมึงเนี่ย คางนี่ก็ยังกำอยู่เนี่ย
กินได้
อากาศวัคซีนมานั่น ได้ครับเดี๋ยวจังหน่อยจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับยายสามาพอดีเราต้องขี่รถใหญ่ไปเพราะว่ามันจะเปียก ติดตามยาวนานน้องแฮมโอ้ครับผม ผมเห็นคอมเมนต์ดูอยู่ผมอ่านแสงจันทร์บ่
เอามีเหลือง
ไบเบอร์เกอร์ฮะ
หนูเอามีเหลือง
เออ
หนูเอามีเหลืองพิเศษ
ตัดผมหล่อๆเนี่ยวินโดว์เดี๋ยวจะพาไปตัดผมพร้อมกันเลยวินโดว์ได้ยินบ่ เราจะไปตัดผมพร้อมกันเพราะทรงนี้ไม่ได้ ต้องเอาตามใจคนพาไปตัดเท่านั้นเข้าใจบ่
บอไปแล้ว
บ่ไปบ่ได้
มึงสิเอาทรงลองทรงแต่ว่าเอาตายมาออก
เออ ลองทรงสูง
ทรงต่ำ
บ่ได้
บ่ได้บ่ว่าขันเอาน้ำมาออกก็ต้องต่ำขันเอานาขันเอาเทิงก็ต้องเอาไว้หนามา นี่ขอแลกเปลี่ยน
พ่อใหญ่เต่ายายซ่าไอแฮมรักและดูแลหลานๆดีครับ ต้องอยู่นำกันครับ ช่วยกันดูแลไป
เดี๋ยวน้องไปนำเด้อเอาตาม
ฮะ
ฮะ
นั่งในรถได้ตัวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อ
<laughs>
ไปนะ เงียบมันไปเลย
เอา จะไปจังไหนเอาไปผู้เดียวก็จะเวียนกรรมพอดีแล้ว มึงโดก็ไปนั่งเอาน้อง
เออ บ่ไปเฮ้อเวลาว่าไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยจะถ่ายอยู่นี่บ่ถ่ายอยู่นี่กับน้องบ่
บ่ไปมีเวลาไม่ต้องไป ว่าจะรอดแล้วกันเลย
สวัสดีครับสวัสดี ใครหน้ากว่าอ้วนตึงอย่างไรครับ
หุ่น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  โดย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 
ใครหนักกว่าบอกอ้วนตึงอย่างอีหยังแฮมเลขบัญชีให้หน่อยครับเลี้ยงขนมวินโดว์กับวิลล่า โอ้ เลขบัญชีป่ะครับเดี๋ยว โอ้ มาแต่ใส่ก็สวัสดี
ต้องรอดตัว
เดี๋ยวเราจะหยุดการไลฟ์สดเพียงส่ำนี้นะครับเพราะว่าจะได้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับเพราะว่ามันหิวข้าวแล้ว วินโดว์ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวพอดี อิหยังนะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปนะครับเนาะ เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน มันจะตำบักหุ่งพร้อมทางพุ่น ไปโด เอานางงามขึ้นรถ
โอ้ย
เนาะ ไป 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 เฮาไป เออ
นางงาม
เออ ไป ไป
นางงาม
ขนมบ่ทันอิ่มบ่เลยจังได๋ ไป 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 นั่น จับมือใส่แล้วบัดทีนี้ เอานี่ นี่ นี่ เอา ให้อีกคำหนึ่ง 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 เอา สิจกให้ บ่ให้กินหลาย สองหมาก เอาสองหมากพอ เอานี่ เออ พอ พอแล้วซ้ำนี่ อ่ะ พอแล้วแค่นี้ อ่ะ พอแล้ว อ่ะ ยิ้มหยอง ยิ้มหยอง ยิ้มหยองเร็วๆ ยิ้มหยองก่อนไป ยิ้มหยอง ยิ้มหยอง เยอะ